สวัสดีนะคะ คลิปนี้นะคะ เป็นคลิปพิเศษเนื่องจากว่า มีดาวใหญ่ย้ายก็คือดาวมฤตยูย้ายนะคะ เมื่อวันที่ 8 ที่ผ่านมานะคะ ช่วงเวลา 3:44 น.นะคะ แล้วก็ดาวมฤตยูนะคะ หรือว่าดาวยูเรนัสนะคะ ตาม ตะวันตกนะคะ ตามภาษาวิทยาศาสตร์นะคะ ดาวยูเรนัสนี้นะคะ ถ้าตามโหราศาสตร์ของตะวันตกนะคะ จะถือว่าเป็นดาวประจำตัวของชาวราศีกุมนะคะ ธาตุลมนะคะ ซึ่งดาวมฤตยูนี้นะคะ หรือว่าดาวยูเรนัสนี้นะคะ อิทธิพลของเขาคือจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างที่คุณไม่คาดคิด เกิดการเปลี่ยนแปลงกระทันหันทันด่วน เกิดการเปลี่ยนแปลงปุบปับฉับพลันนะคะ แบบที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อน อาจจะเป็นพวกถ้าสิ่งไม่ดีนะคะ ก็คือพวกอุบัติเหตุอาเพศภัยต่างๆนะคะ การปฏิวัติการ สิ่งที่เราไม่คาดคิดว่าจะเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าด้านดีก็จะเป็นพวกนวัตกรรมใหม่ๆนะคะ มีการพัฒนานวัตกรรมใหม่ๆ พวกเทคโนโลยีนะคะ คอมพิวเตอร์ไฟฟ้า นะคะ แล้วก็บางทีโหราศาสตร์ไทยนี่ก็เหมือนกันนะคะ มีการพัฒนามาเรื่อยๆนะคะ ตามยุคตามสมัยนะคะ แล้วก็ดาว <laughs> เดี๋ยวนะ ดาวมฤตยูนี้นะคะ หรือว่าดาวยูเรนัสนี้นะคะ จะอยู่กับเราไป 7-8 ปีเลยนะคะ แม่หมอไม่รู้ คิดแบบมึนตอนนี้นะคะ แล้วก็สัญลักษณ์ของดาวมฤตยูนะคะ ก็คือเลข 8 นะคะ บางคนฟังชื่อแล้วอาจจะกลัวนะคะว่ามฤตยูเนาะ แต่ว่าเขาก็มีด้านดีเหมือนกันนะคะ แต่ว่าถ้าเรื่องไหนที่ไม่ดีเราก็ระมัดระวังตัวเองนะคะ ไม่ประมาทนะคะ ไม่ต้องกลัวอะไรนะคะ แล้วก็คลิปนี้นะคะจะเป็นการดูดวงนะคะของชาวราศี กันนะคะ ผู้ที่เกิดวันที่ 17 กันยายนถึง 16 ตุลาคมนะคะ เราจะเป็นการทำนายโดยไพ่ยิปซีนะคะ สำหรับชาวราศีกันผู้ที่เกิดวันที่ 17 กันยายนถึง 16 ตุลาคมนะคะ ซึ่งแบบนี้ การนับราศีนี้เป็นการนับแบบไทยนะคะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ เรามาดูกันเลยนะคะว่า หลังจากที่ดาวมฤตยูย้ายเมื่อวันที่ 8 มีนาคมเมื่อกี้นะคะ จะส่งผลกระทบในเรื่องใดบ้างด้านไหนบ้างนะคะสำหรับชาวราศีกันนะคะ แล้วก็สิ่งที่ต้องระมัดระวังนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ The Moon Knight of Swords เหมือนชาวราศีกันโดนหนักเลยนะคะ มีความวิตกกังวล มีความเครียดนะคะ King of Cups Three of Cups นะคะ คล้ายๆราศีสิงห์เลยนะคะ จากที่เครียดแล้วก็ จะกลายเป็นดีนะคะ Page of Swords นะคะ ชาวราศีกันนะคะ มีความเครียดวิตกกังวลนะคะ มีปัญหาหาทางออกทางแก้ไม่เจอนะคะ แต่คุณจะผ่านพ้นมันไปได้นะคะ ด้วยอาจจะเป็นคนที่มาช่วยคุณก็คือคนที่เป็นเพศชายนะคะ อาจจะเป็นพี่ของคุณก็ได้ เป็นพ่อของคุณก็ได้ เป็นญาติผู้ใหญ่ก็ได้นะคะ แล้วก็เพื่อนของคุณนะคะ ปัญหาต่างๆที่เข้ามาคุณจะฝ่าฟันไปได้นะคะ สิ่งที่ทำให้คุณเครียดวิตกกังวลนะคะ คุณจะฝ่าฟันไปได้นะคะ Page of Swords นะคะ คุณไม่กลัวใดๆนะคะ หลังจากที่ดาวย้ายเข้ามานี้นะคะ เหมือนคุณมีพลังนะคะ เหมือนคุณมีพลังในตัวเองนะคะ คุณมีพลังบวก คิดบวก หาทางแก้ปัญหาได้นะคะ ทำให้คุณสู้นะคะ Six of Pentacles นะคะ คุณจะได้รับการช่วยเหลือในเรื่องของการเงินนะคะ การเงินของคุณจะดีขึ้นนะคะ Six of Wands โอ้ยมาสามราศีแล้วมั้งเนี่ยนะคะ ความรักมั่นคงมาก มีเกณฑ์ได้มั่นหมายแต่งงานกันนะคะ ความรักดีนะคะ การเงินก็มีคนมาคอยช่วยเหลือนะคะ Two of Cups เห็นไหมคะ ถ้าคนโสดนะคะ คุณจะเจอคู่เจอคนที่ถูกใจนะคะ ถ้า คนที่เป็นแฟนกันแล้วนะคะ พวกคุณนะคะ จะได้ลงเอยมั่นหมายแต่งงานกัน ถ้าคนที่มีครอบครัวแล้ว ครอบครัวของพวกคุณมั่นคงรักกันดีนะคะ น่ารักมากๆเลยนะคะ Page of Wands The Fool นะคะ ความรักดีนะคะ คุณจะได้เริ่มต้นสิ่งดีๆนะคะ แต่ว่าให้ระมัดระวังนะคะ ในเรื่องของ บางทีนะคะ คุณคิดว่ามันดีแล้ว คุณคิดว่า ดีแล้วล่ะที่ทำแบบนี้นะคะ แต่ว่าบางทีมันอาจทำให้คุณประมาทเลินเล่อไปก็ได้นะคะ ขอให้คุณระมัดระวังใช้ชีวิตด้วยความระมัดระวังด้วยนะคะ ถึงแม้ว่าความรักจะมั่นคงนะคะ จะได้คนรักที่ดีแล้วนะคะ แต่ขอให้คุณนะคะ ใช้ชีวิตด้วยความระมัดระวังนะคะ คือให้ดูแลกันให้ดีด้วยนะคะ ใส่ใจดูแลกันนะคะ ซึ่งกันและกันนะคะ มีอะไรอีกไหมคะ Ten of Wands นะคะ งานหนักงานเหนื่อยนะคะ งานปังนะคะ Five of Cups เหนื่อยนะคะ เหนื่อย งานเยอะจนเหนื่อยแล้วนะคะ อยากพักผ่อนนะคะ Four of Pentacles กอดเงินไว้แน่นๆเลยนะคะ Nine of Pentacles นะคะ Eight of Wands หลังจากที่คุณทำงานมาอย่างเหน็ดเหนื่อยนะคะ หลังจากที่คุณทำงานถ้าก่อนหน้านี้คุณทำงานมาอย่างเหน็ดเหนื่อยแล้วนะคะ ถ้าคุณทำงานหนักแล้วจนคุณคิดว่า ฉันจะรวยไหมนะคะ ฉันจะมีเงินไหม ชาตินี้นะคะ ถึงเวลาของคุณแล้วนะคะ ที่คุณจะได้กอดเงินนะคะ การเงินจะพุ่งมาหาคุณเลยนะคะ การเงินจะพุ่งเข้ามาหาคุณเลยนะคะ หลังจากที่ดาวเข้า ดาวมฤตยูเข้านะคะ ย้ายราศีนี้นะคะ การเงินของคุณจะปังนะคะ การเงินของคุณจะ พุ่งเข้าชนคุณเลยนะคะ หลังจากที่คุณเหน็ดเหนื่อยมานานนะคะ ต่อไปนี้คุณจะสบายแล้วนะคะ เพราะว่าการเงินของคุณนะคะ พุ่งเข้ามาเต็มๆ พุ่งเข้ามาหาคุณเต็มๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสิ่งที่ต้องระมัดระวังนะคะ ว้าว Page of Pentacles นะคะ บางคนจะได้บ้านได้ที่ดินนะคะ ได้ทรัพย์สินชิ้นใหญ่นะคะ Five of Swords ไพ่5ดาบนะคะ คุณจะมีชัยชนะนะคะ คุณจะชนะคู่แข่งของคุณนะคะ ถ้าคุณมีศัตรูเขาจะแพ้ภัยตัวเองไปเลยนะคะ Nine of Cups คุณมีความรักตัวเอง พอใจ พึงพอใจในตัวเองนะคะ อยู่ด้วยตัวเองมีความสุขแล้วนะคะ The Death The Death มาทำไม เดี๋ยวขอไพ่ขยายนะคะ ขอไพ่ขยาย The Death Three of Wands การรอคอยของคุณจะสิ้นสุดลง คุณรอคอยอะไร คุณรอคอยอะไร Judgment คุณรอคอยการกำเนิดเกิดใหม่นะคะ คุณรอคอยการเริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นสิ่งที่ดี Eight of Pentacles คุณรอคอยในเรื่องของการงาน การเงินที่ดีนะคะ Eight of Pentacles ไพ่8เหรียญ ก็คือคุณทำเงินผลิตเงินไปได้เรื่อยๆ ผลิตเงินไปได้เรื่อยๆ งานของคุณเข้ามาเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ นะคะ สิ่งที่ต้องระมัดระวังนะคะ ก็คือขอให้คุณขยันนะคะ ไม่ย่อท้อนะคะ ขอให้คุณไม่ย่อท้อนะคะ แล้วการเงินของคุณจะดีขึ้นมากๆเลยนะคะ การเงินการงานของคุณจะปังมากเลยนะคะ สิ่งที่คุณรอคอยมันจะจบสิ้นลง มันจะเป็นการเริ่มต้นใหม่ การงานการเงินของคุณจะดีมากเลยนะคะ เห็นไหมคะ การเงินคือพุ่งเข้ามาหาคุณเลยนะคะ การงานก็ดีนะคะ การงานของคุณดำเนินไปได้เรื่อยๆนะคะ มีงานเข้ามีออเดอร์เข้าเรื่อยๆนะคะ สรุปนะคะ ชาวราศีกันย์นะคะ หลังจากที่คุณมีความเครียดวิตกกังวลนะคะ กินไม่ได้นอนไม่หลับนะคะ มีปัญหาหาทางออกทางแก้ไม่เจอ ต่อไปนี้นะคะ คุณจะมีความมั่นคงในชีวิต คุณจะมีคนมาช่วยเหลือคุณ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อน หรือว่าเป็นญาติผู้ใหญ่ เป็นโดยเฉพาะผู้ชายนะคะ อาจจะเป็นพ่อเป็นพี่ของคุณก็ได้นะคะ ที่เข้ามาช่วยเหลือคุณทำให้คุณฝ่าฟันปัญหานี้ไปได้นะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ คุณจะได้รับความรัก เห็นไหมคะ คุณจะได้รับความรัก ความรักของคุณมั่นคงนะคะ มีเกณฑ์มั่นหมายแต่งงานกันได้เลยนะคะสำหรับคนที่มีคู่รักนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นคนโสดคุณจะเจอคนถูกใจนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นคนโสดยังไงนะคะ ขอระมัดระวังอาจจะ เจอคนที่ ยังไม่อยากผูกมัดก็ได้นะคะ ขอให้ระวังตรงนี้ด้วยเหมือนกันนะคะ ส่วนในเรื่องของงานนะคะ หลังจากที่คุณเหน็ดเหนื่อยมานานนะคะ ก่อนหน้านี้นะคะ ต่อไปนี้นะคะ คุณจะได้กอดเงิน การเงินจะพุ่งเข้ามาหาคุณ การงานจะพุ่งเข้ามาหาคุณนะคะ งานออเดอร์เพียบนะคะ คุณเตรียมตัวเหนื่อยไว้เลย แต่ว่าเหนื่อยแล้วได้เงินนะคะ บางคนบางท่านนะคะ มีเกณฑ์ได้บ้านได้ที่ดินนะคะ แล้วก็ได้โชคลาภลาภลอยด้วยนะคะ ชาวราศีกันนะคะ ยังไงขอให้ชาวราศีกันนะคะ ร่ำรวยนะคะ การงานมั่นคง ความรักมั่นคงนะคะ รักกันตลอดไปนะคะ แล้วก็การงานก็ทำเงินให้เราเรื่อยๆ การเงินของเราก็ขอให้ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ ชาวราศีกันนะคะ ยังไง ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆ ใต้คลิปให้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ